ข่าวดีข่าวดีค่ะ มาแล้วค่ะสำหรับผู้ที่จบปริญญาตรีทุกสาขาอยากเป็นพยาบาลเรียนต่อแค่ 2 ปีครึ่งนะคะ ตอนนี้กระทรวงสาธารณสุขกับสภาการพยาบาลจับมือกันแล้วนะคะ จะผลิตพยาบาล 50,000 กว่าคนเพื่อแก้ปัญหาวิกฤตขาดแคลนพยาบาลค่ะ ตอนนี้พยาบาลเป็นอาชีพที่ไม่ตกงานนะคะ ใครที่อยากเป็นพยาบาลก็มาเรียนต่อได้เลยค่ะ โดยเฉพาะคนที่จบปริญญาตรีนะคะ สามารถเรียนต่ออีกแค่ 2 ปีครึ่ง ท่านก็ได้ปริญญาสาขาทางการพยาบาลแล้วนะคะ ตอนนี้มีปัญหาวิกฤตขาดแคลนยังไงบ้าง จริงๆ แล้วสัดส่วนของแพทย์กับพยาบาลจะเป็น 1 ต่อ 4 นะคะ สัดส่วนของพยาบาลต่อประชาชนก็จะอยู่ที่ 1 ต่อ 300 นะคะ องค์การอนามัยโลกให้สัดส่วนพยาบาลต่อประชากรอยู่ที่ 1 ต่อ 270 คนค่ะ แต่ตอนนี้นะคะ มีพยาบาล 1 ต่อ 700 นะคะ ก็เลยยังขาดแคลนที่จะต้องเร่งผลิตนะคะ ทางกระทรวงก็เลยหารือกันร่วมกับสภาพยาบาลนะคะ จะเปิดหลักสูตร 2 ปีครึ่ง ให้คนที่จบปริญญาตรีทุกสาขา ไม่ว่าจะหญิงหรือชาย ไม่ว่าจะสาขาอะไรก็ตาม มาเรียนต่อพยาบาล แล้วก็จบเร็วที่สุด 2 ปีครึ่งนะคะ ทั้งนี้ก็แล้วแต่ว่าท่านจะสามารถเทียบโอนหน่วยวิชาได้มากน้อยเท่าไหร่นะคะ ถ้าท่านเรียนสายวิทยาศาสตร์สุขภาพมาเยอะก็โอนได้เยอะค่ะ อาจจะจบ 2 ปีไม่ถึงครึ่งก็ได้ แต่ถ้าท่านโอนหน่วยกิตได้น้อย ท่านก็อาจจะจบ 3 ปีนะคะ คนที่สนใจคนที่ชอบทางด้านนี้ก็มาเรียนมาเป็นเพื่อนกับป้าปอนะคะ อาจจะมีคนบอกว่าอ้าวไม่อยากเป็นเพื่อนกับป้าปอ หมายถึงเพื่อนร่วมวิชาชีพเท่านั้นนะคะ มาเรียนด้วยกันมาเป็นพยาบาลไปด้วยกันนะคะ ทางกระทรวงจะเริ่มอย่างจริงจังในปี 2568 นะคะสำหรับทั่วประเทศมีตรงไหนขาดแคลนเยอะบ้าง มี 42 จังหวัดที่เป็นสัดส่วน 1 ต่อ 400 นะคะ อีก 15 จังหวัดเป็น 1 ต่อ 500 แล้วก็มีอีก 5 จังหวัดที่ขาดแคลนเยอะนะคะ จังหวัดแรกก็คือจังหวัดหนองบัวลำภูค่ะ สัดส่วนอยู่ที่ 1 ต่อ 712 คน อันดับ 2 ก็คือจังหวัดบึงกาฬ สัดส่วนอยู่ที่ 1 ต่อ 608 คนค่ะ อันดับ 3 ก็คือจังหวัดเพชรบูรณ์ สัดส่วนอยู่ที่ 1 ต่อ 570 ค่ะ อันดับ 3 ก็คือจังหวัดเพชรบูรณ์ สัดส่วนอยู่ที่ 1 ต่อ 572 คนค่ะ อันดับ 4 อยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชร สัดส่วนอยู่ที่ 1 ต่อ 571 คนค่ะ อันดับ 5 อยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษค่ะ สัดส่วน 1 ต่อ 569 คน แต่ตอนนี้ถ้าเสียค่าใช้จ่ายเองจบป.ตรีมาแล้วไปเรียนที่ไหนได้บ้าง ก็จะมีอยู่ 4 แห่งนะคะ สถาบันแรกก็คือสถาบันจิตตปัญญาภิวัฒน์นะคะ สถาบันที่ 2 ก็คือ มหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตค่ะ สถาบันที่ 3 ก็คือ ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ค่ะ อันนี้รับปริญญาตรีทุกสาขานะคะ แล้วก็สถาบันที่ 4 ก็คือ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชค่ะ แต่ตอนนี้เขายังรับเฉพาะคนที่จบสายสาธารณสุขไปเรียนต่อพยาบาลนะคะ ก็ 2 ปีครึ่งเหมือนกันค่ะ เทียบโอนหน่วยกิตได้ ข้อแม้พิเศษอื่นๆ ค่อยไปติดตามดูอีกทีนะคะ สำหรับวันนี้ป้าปอก็มาแจ้งข่าวดีเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ